สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เพิ่งรู้แหม่มวิลลี่เป็นพี่น้องกัน อาไทตกใจ เพิ่งรู้แหม่มวิลลี่เป็นพี่น้องกัน เชื่อว่ามีใครหลายคนที่เพิ่งรู้ว่าแหม่มคัทลียา นักแสดงสาว นางแบบ พิธีกรลูกครึ่ง ไทยอังกฤษจีน เป็นน้องสาวของวิลลี่แม็กอินทอชเช่นเดียวกับอาไทกลมกิ๊ก โดยเมื่อไม่นานมานี้ได้มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว พร้อมกับระบุข้อความว่าด้วยเรื่องพี่แหม่มหน้าเหมือนพี่วิลลี่ ห้าห้าห้า โดยในคลิปจะเป็นช่วงที่อ้อมพิยดาเล่าว่าอาไทเนี่ยตอนยืนอยู่ เปิดออกมาว่าเป็นพี่แหม่มแล้วบอกว่าพี่แหม่มเนี่ยเขาหน้าเหมือนพี่วิลลี่เนาะ ทุกคนในรายการต่างพากันหัวเราะกันทั้งสตู อ้อมก็เลยบอกว่าเขาเป็นพี่น้องกัน ด้านอาไทก็ทำหน้าตกใจแล้วบอกว่าฮะจริงเหรอครับพี่ ด้านทางแหม่มคัทลียาถึงกับทนไม่ไหวพูดเสริมอีกว่าแล้วเมื่อกี้บอกเหมือนจริงๆทำไมล่ะก็เหมือนไหมล่ะก็เป็นพี่น้องกัน อาไทจึงตอบว่าผมรู้จักพี่แหม่มตั้งแต่เด็กแล้วทำรายการกับพี่วิลลี่ตั้งแต่เด็ก แต่วันนี้ผมเพิ่งรู้ว่าอ๋อเป็นพี่น้องกัน งานนี้ทำเอาฮาลั่นกันทั้งรายการเลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่ได้โพสต์คลิปดังกล่าวออกไป ต่างก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิ อารมณ์ผมพอๆกับตอนที่รู้ว่าพี่นุ้ยกับพี่โหน่งว่าเป็นพี่น้องกันแท้ๆ ฮ่าฮ่าฮ่า หล่อน ฉันอึ้ง ฉันเพิ่งรู้พร้อมอาไทเลย ฮ่าฮ่าฮ่า อาไทไม่ผิดค่ะ หนูรู้จักดาราสองคนนี้ตั้งแต่เด็ก แต่ไม่คิดว่าเขาเหมือนกันนะ แต่หนูคิดว่าเขาเป็นสามีภรรยากัน ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นต้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ